นี่ครับ เป็นขาตั้งกล้อง สั้นๆนะครับ แต่แอดสั่งมา 1 2 3 4 5 5 ชิ้น เพราะว่า ราคาตอนนี้เป็นราคาโปรโมชั่น อันละ9 บาท แอดถึงสั่งมาหลายเพราะว่าราคาจะขึ้นขึ้นลงลง ตอนนี้เป็นช่วงจัดเขาอยู่แอดก็เลยสั่งมา เป็นสินค้าที่ว่าตอบโจทย์ได้ดีมากๆเลยเพราะว่าการใช้งาน ตั้งแต่แอดใส่ ขาตั้งกล้องมา ตัวนี้จะ ตอบโจทย์ได้ดีมากๆเพราะว่า เวลาเราถ่าย วิดีโอหรือว่าถ่าย คลิปต่างๆลงใน YouTube การ ถ่าย ระบบซ้ายขวาหรือว่าหน้าหลังหรือว่าหักมุมไกลๆ อันนี้จะตอบโจทย์มากๆหมุนได้360องศาขาตั้งกล้องที่แอดเคยใส่มาก็มีหลายอันที่ซื้อมาแต่ว่าบ่สามารถตอบโจทย์หรือว่าบ่สามารถทำงานได้หลากหลายแบบนี้ ถึงแม้ว่าขาจะสั่น แต่แอดก็จะ มีการดัดแปลงเฮ็ด รูปแบบใหม่ เดี๋ยวต่อไปแอดก็จะมารีวิวให้เบิ่งว่าเฮ็ดแบบใด สวัสดีครับแอดทวีศรีมูล คลิปนี้ แอดจะนำประโยชน์มาบอกกับ FC ในเรื่องขาตั้งกล้อง ขาตั้งกล้องที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้ เป็นอุปกรณ์การถ่ายทำ คลิปวิดีโอ หรือว่าคลิปต่างๆ ที่นำเสนอหรือว่าอัปโหลดลงในช่อง YouTube เพื่อให้ท่านผู้ชมหรือว่า FC ได้ชมกันอยู่ทุกวันนี้ ก็มีหลากหลายประเภทและหลากหลายราคา แต่วันนี้แอดจะแนะนำราคาที่ถูกที่สุด และสามารถดัดแปลง มาทำงานได้หลายอย่างตามที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้ จะเห็นได้ว่าขาตั้งกล้องเป็นประโยชน์อย่างมากบางครั้ง การถ่ายทำภาพนิ่งต่างๆถ่ายไปด้วย ถ้าเราไม่มีไม้เซลฟี่หรือว่าไม้กันสั่นที่ดีหรือว่ามีคุณภาพ ภาพที่ออกมาจะมีการสั่นเคลื่อนไหวไปมาทำให้ผู้ชมเวียนหัวมีราคาเพียงอันละ9 บาท สามารถใช้ได้หลากหลายประโยชน์ เชิญชมได้แล้วครับ ขาตั้งกล้องที่ ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้เป็นขาตั้งกล้องจาก Lazada ซึ่ง จะมีลักษณะคืออยู่มุมขวาสุดนี้ จะมี ลักษณะต่ำสุดคือเป็นต้นแบบที่ซื้อมา แต่1 2 3 4ตัวนี้แอดมินได้มาดัดแปลง สามารถทำงานได้หลากหลายอย่าง อย่างเช่น สามารถติดไฟ และ ตัวสุดนู่นก็คือสามารถถ่ายทำระยะไกลได้และมีขา ที่ฐานมั่นคงแข็งแรง ส่วนพวกนี้แอดก็จะดัดแปลงมาเหมือนกันทำจาก ไม้แขวนผ้า เก่าที่เหลือใช้แล้วและบางอย่างก็ได้มาจาก ขาตั้งกล้องที่ชำรุดแอดมินได้นำมา ดัดแปลงหรือว่ามาทำใหม่ นี่ครับคือขาตั้งกล้องที่แอดมินประดิษฐ์ขึ้น อันนี้คือ ขาตั้งกล้องที่ชำรุดแล้วแอดมินเก็บมาจากถังขยะและ มาดัดแปลงเอาขาเก่า มาสวมใส่กับไม้ แขวนผ้า ที่ชำรุดแล้วก็นำมาดัดแปลงได้เหมือน และใช้ตีนตุ๊กแกจับฐานเพื่อถอดเข้าออกโดยง่ายเวลาเราขนย้าย ส่วนชิ้นนี้เป็นอุปกรณ์ที่มาจากตัว ก็คือฐาน สำหรับแกนเหล็กก็ได้มาจากไม้แขวนผ้าเก่า ส่วนตัวบนก็ดัดแปลงมาจากตัวเดิม ที่เห็นอยู่ตัวนี้สามารถถอดประกอบได้ สำหรับตัวยาวสามารถถอดประกอบชิ้นส่วนเวลาเราใช้งานเสร็จเราสามารถถอดเก็บได้ แบบนี้ ขาก็จะมี สองส่วนที่ถอดได้ แบบนี้ ถอดง่าย ไฟให้แสงสว่างเวลาเราถ่ายทำคลิปวิดีโอจะให้ แสงสว่างแบบนี้ เป็นอีกรุ่นหนึ่ง เราสามารถยกถอดออกจากอยู่บนโซฟาจะนั่งดูได้ สบาย ความสูงพอดี และตัวเล็กสุด คือมาจาก กล่องเลยมาจาก Lazada จะเป็นรูปร่างแบบนี้ ก็จะตั้งโต๊ะรับเวลารับประทานอาหารเราก็รับชม วิดีโอโดยที่ไม่ต้องปวดคอหรือเจ็บคอ แอดมินจะให้เห็นขาตั้งกล้องตัวนั้น ลงทุน เพียง9 บาท สำหรับ ขาตั้งกล้อง งบประมาณนี้สามารถใช้งานได้ดีมาก เดี๋ยวเข้าไปรับชมใกล้ๆ นี่ครับ เป็นฐาน จากไม้แขวนผ้าเก่า ได้นำมาดัดแปลงกับ ไม้เซลฟี่ที่หัก ที่แอดมินเก็บมาจากถังขยะ ต่อขึ้นกับ ก้านไม้เซลฟี่เก่า และตัวจับ ที่สั่งจาก Lazada เป็นตัวเล็ก แบบนี้ อันนี้คือขาตั้งกล้องตัวสูง ลงทุนเพียงน้อยนิด ขาตั้งกล้องแบบที่สอง ประกอบเสร็จแล้ว ส่วนต่อมา แอดมินจะให้ดูขาตั้งกล้องที่เปิดแสงสว่างกับไฟฟ้าเวลาถ่ายทำวิดีโอ นี่คือขาตั้งกล้องที่ให้แสงสว่างเวลาเราถ่ายทำในที่มืดหรือว่า ต้องการแสงสว่างส่องใบหน้าเวลา ไลฟ์สดหรือว่าถ่ายทำ คลิปเกี่ยวกับเล่าเรื่องราวต่างๆ การถ่ายทำวิดีโอหรือคลิปไลฟ์สดต่างๆจะต้องมีอุปกรณ์สำคัญ อย่างเช่นขาตั้งกล้องหรือว่าแสงสว่าง เพื่อมองเห็นหน้าที่ผู้จะไลฟ์สดจะได้มีความมั่นใจ ในการถ่ายทำสินค้าต่างๆ หรือว่าการทำคลิปออกมาก็จะ มีผลต่อผู้ชม เวลาจะได้ชม ส่วนอุปกรณ์ต่างๆก็สามารถดัดแปลงได้ จากสิ่งเศษวัสดุเหลือใช้ที่มีอยู่ที่บางครั้งก็สามารถนำมาใช้ได้ถ้าเรารู้จักดัดแปลงในส่วนนี้ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีประโยชน์เพื่อ จะนำเสนอหรือว่าอุปกรณ์การถ่ายทำคลิปวิดีโอต่างๆ ให้สามารถนำไปใช้กันได้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีไปก่อนอยู่ดีมีแห้งสุขสุขคน สวัสดีครับ